ครับหนึ่งราศีสิบขนมทองครับใคนี้ซ้อมมากี่วันครับสองนาท์ครับซ้อมอยู่ที่ใครสิบขนมทองอยู่ที่ลินครับที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่บอลซ้อมมั่งเงินตอนนี้เผ็ดปานแดงอินซีดำก็คือเพื่อพีบีน้องๆในค่ายเงอนเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับมีสิบแปดครับสูงเท่าไหร่ร้อยห้าสิบแปดครับน้ำหนักปล่อยๆตอนนี้ปล่อยก็ห้าสิบแปดครับมวยสไตล์อะไรครับ เดินเผาเตะครับวันนี้เลยต้องมาเจอเพชรบุตรทิชัยเคยต่อยกันไหมไม่ครับไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยกันได้ดูยังรู้ไหมดูาจะไม่ได้ดูเลยเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยกันเนี่ยวางเกมวางแผนให้ดีตอนเย็นที่จะเจอเขาวางแผนก็แก้ทางบนวทเอ่ยก็เหมือนต่อยตามตาเราไปแล้วไปแก้ไขวุฒเขาบนไอดีเลยครับผมล่าสุดต่อยที่ไหนไว้ล่าสุดต่อยที่ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดอันนั้นเช่าต่แั้วร่ไยต่อยไปมั้ง อชนะคะแนนชนะคะแนนมาวันนี้มาลังสินเลยเคยมาต่อยที่นี่ยังยังครับครั้งแรกเลยเหรอครรั้งแกตื่นเต้นไหมถามจริงอ๋อมีตื่นเต้นแต่ตอนเย็นท่าตื่นเต้นนะวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ของเราร้อยสิบเจ็ดถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาดก็พอดีมาพอดีมาสบายเลยร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์เอาสิก้าสิบเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดในเมืองกรุงเอาชนะกับไข่นะตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ ยี่สิบแปดแล้วโหแล้วต่อยกับน้องนะด้วยคุ้มากี่กิโลนะสี่ห้าโลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ร้อยกว่าคนจังหวัดสีเกด็กสีสะเกียเลยอ่าวฝากเพื่นช่วยนคขับรถหน่อยก็ฝากเพื่น้องรีสะเกียช่วยชมช่วยเชร์กันอยวันนี้เต็มที่แน่นอนพร้อมเอาชนะกลับไปฝากนะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ